สวัสดีค่ะ ค่ะ เรามาถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะทีนี้ ตอนนี้นะเรากินข้าวกันเสร็จแล้ว แล้วก็ เด็กๆสั่ง ขนมกันโอ้ยลูกเดี๋ยวย้ายไปหาคุณยายไหมลูก หนูไปนั่งตรงโน้นไป คุณยายจะได้กินด้วย
ถ่ายรูป
ได้ละ เออ นี่ไง ก็ เขามีช้อนมาให้ด้วยแต่หนูให้ช้อน ถ่ายรูป ถ่ายรูป แป๊บนึงลูก ถ่ายรูปกันนะคะ
ระวัง มากกว่านี้ยิ่งชาลำบาก
ขนมกัน
อืม
ฮะ มันน่ากินเลยอ่ะ
ถ่ายอินโดเหรอ
มันน่ากินจริงๆเลย ก็คือแบบว่า อ้าว กลับหลังซะงั้น เฮ้ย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 
ยายคุณยายเอามือออกก่อน
ทำไมมันกลับหลังอย่างนี้ล่ะ
มีเด็กเด็กมา
เอามาจิ้มผิด
เออยกออกยกออกยกออกไปไม่ออกไปเลย
อ้าว ดูเด็กสองคนนี้นะ
ออกไปบังแดด
เขาจะทำอะไรกัน
ดูแสงแสงมันเข้าเออเนี่ยแสงมันเข้า
เอาเต็มที่เลย
หยก
เต็มที่เลยเต็ม
ไม่ออกมันก็มีแสงพี่มุกมันเข้าไม่หมดไงหยกบัง
เอา
มันเข้าหมด
ที่เลยลูก
มาตีคุณยาย เนี่ยมันบังตรงเนี้ย โทรศัพท์พี่มุกนี่แหละบัง
อ้าวคุณยายยื่นให้อ่ะยาย
คุณยายบอกจะเชือดแล้วนะ
จะกินได้ยังยายบอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้ลูกถ่ายรูปด้วย <laughs> ให้ม้าถ่ายด้วย ในช่วงระหว่างที่ถ่ายทอดสดไปมาก็ถ่ายรูปด้วย
ยกกล้องเนี่ยน่ะ
อู้มันสวยจริงๆ
มันอุ่นน่ะ ยกออกไปก่อน
ฮะ
ไม่ ยกออกไปก่อนนี้อันจอแดดตรงเนี้ยมันบังไอติมน่ะ
อ้าวอย่าตีกันอย่าตีกัน
นั่นแหละนั่นแหละ นี่ก็บังอยู่ดีป่าวะ
แขนพี่มุกนี่แหละบัง
โอ้
พี่ตก
หยกไม่ได้บัง
อ้าว โอเคลูก
โทรศัพท์พี่หยกบัง
หนาวจะตายกินไอติมกัน
อ
<laughs>
ร่อย
ฮะ โอ
พิ
้
ชิตร่างกายของเรา
หนาวจะแย่แล้วกินไอติมกันดูดิ โอ้โห ดูท่ากินไอติมเขา อือหือ หนาวสุดๆเอามา โอ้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 ลุมลุมลุมเหมือนกาลุมถึงกันเลย
ชอบกินไอติม
เอาเอาเอา
ไม่ขอกินไอติมแล้วกัน
โอ้โห กินหน้าอร่อยเนาะอร่อยไหมลูก
เย็น แถวฟันอ่ะ
ฮะ
แถวฟัน อร่อย เดี๋ยวกิน
อ๋อ คุณยายจะได้สักชิ้นหนึ่งไหมเนี่ย
ผลไม้พวกนี้มีประโยชน์
ฮะ
สุดๆคุณยายก็อ้วกขนมปังอย่างเดียว
คุณยายจะได้สักชิ้นหนึ่งไหมเนี่ยอ่ะเอานี่ดิเอานี่อ่ะ อ่ะ กินไอติมเลยอ่ะ
ไอติมด้วยไหม สตรอเบอรี่
อ่ะ โอ้โหมีความสุข
สุดๆ
กินกับเด็กหรือกินเหมือนเด็ก อ่ะกินเหมือนกันโหความสุขความสุขของคน โอ้ย สุขแต๊ะแต๊ะ ม่วนขนาดเนาะ โอ้ต่อไปเนี้ยมันจะเป็นภาคภาษาเหนือเจ้าเจ้า <laughs> ฮะอู้เหนือเออจะเป็นภาคภาษาเหนือเจ้า
ร้อนอุ่นเลย
เออ อันนี้ก็เรียกว่าโทสต์อัลมอนด์อีว่าเปิ้นบอกว่าเปิ้นจะกินไอศกรีมตอนที่มันกำลังหนาวๆอีว่า แต่ตอนนี้มันเวลาบ่ายกว่าๆแล้วนะ
กินไอติมกับแดด
เออ
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายพอดีเลย
นั่งข้าวอย่างแบบ
ฮะ เออ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาถึงไอติมเนี่ยนะเราได้ผลาญ แคลอรี่โดยอาหารของเรานี้ไป กองเบ้อเร่อเท่อเลย แต่ว่าไอ้ที่ชอบที่สุดก็คือไอ้ต้นกาแฟนี่มันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ โอ้ดูสิ มันจะมีตั้งแต่ปลายยอดเลย ปลายยอดจนถึงอันนี้นะ โอ้จนถึงโคนต้นมันเลยโต๊ะโต๊ะ โอ้โต๊ะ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  แล้วมันมีกู้ต้นเลยนะ มีออกดอกกู้ต้นเลยนะ โอ้ยออกเม็ดนี่ก็ อู้ผิดเนาะเฮา
ป๊าไปไหน
ฮะปลาไปอึ โอ้ยไอ้นี่ มันกาแฟจริงกาแฟปลอมวะเนี่ย อ๋อกาแฟแต๊ะๆนะ โอ้กาแฟแต่แต๊แต่แต๊แต่แต๊ กาแฟแต๊ะๆเลย งามแต๊ะๆช่วงระหว่างที่เรากำลังชื่นชมกาแฟ
ร่างกายเป็นทางสายตรง
ขนมก็บ่เหลือแล้วเจ้าขนมเขาซัดกันหมดแล้ว ปันมาม่าสักอันนึงต้องมาได้เอากล้องมา ไม่ได้เอาที่วางกล้องมา ขอเออคนไทยก็แค่อยากกินเหมือนกันเหรอ มาว่า
อยากเหมือนป๊า
ฮะ
ป๊าแบบป๊ากินแล้วก็ออกทางสายตรงเลยอะ
อาจจะเหมือนป้าทำไมมันไม่ดี
มุกกินแล้วมันอยู่ในร่างกายทั้งหมดเลย ไม่ออกเลยทั้งอย่าง
อ๋อ มันเป็นยังไงอะลูก
มา2 วันแล้วยังไม่ค่อยเลย
หืม
เฮ้ยไอติมหยกอ่ะ
เฮ้ยมากินไอติมด้วย
หยกตักไอติมหกหมดเลย
เออจ้วงด้วย หยกอย่าทำไอติมหยกหกสิลูก
ดูดิ อะไรหยกตักหกแค่ตรงนี้หยกรู้เสื้อหยกพยานอยู่ตรงนี้ หลักฐาน
อืม อะไร
evidence
ดัดดีกันลูก อืม
หลักฐานอยู่นี่หยกเราหยกกันหกเพราะว่าไม่หยกตักเสื้อหยกมันหก เสื้อหยกตักหก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะทิชชู่ทิชชู่อะเช็ดเช็ดเช็ด
น่ะ
เลอะเทอะนะเราอะ
เออ
อือหือ เลอะเทอะได้ใจเลยเราเนี่ย ฮะต้องให้หม่าม้าคอยเก็บเนี่ย ละออนนี่เหียแต่เหียว่า
เดินมาเข้าน้ำเฉย
เอาไม่แส้ฟาดก้นสักทีดีก่ะ อืม เออเออเอ้ย ขอมั่งขอมั่ง <laughs> มีองุ่นองุ่นเอามันเบอรี่จิ้ม
เลยไม่เหลือให้ป๊ากินเลย
ฮะ ป้าไม่ต้องกินแล้ว อ่ะ อร่อยไหม อร่อยปะ
ผลไม้อ่ะคิดถึงผลไม้อร่อย
ลำกอกคุณแม่ ลำกอกอีแม่ แม่ลำกอก <laughs> คิดถึงตอนลงเลยเนี่ย
เดี๋ยวมุกเข้าไปดูให้
กินเพิ่มแล้วมันก็จะ ก้นนักก้นนักเลยนี่ลงตั้นนี่เดียวพะเลิศนะ <laughs> ยุ่งเนอะพะเลิศ ยังไม่ได้เก็บสตรอเบอรี่เลยนะ
มันมีตั้งหลายอัน เออ
อืม อืม อืมกินกินต่อไปโอ้มีความสุข
หยกนี่แลดูกินยาก
อืม
ตัดมา5 นาทีก็ยังไม่ได้กิน
มีความสุขมีความสุข กินสิ่งที่ชอบ อะอย่างที่ผมมากนี่มันก็กินน้อยเหลือเห็นน้อยเดียว อืม ใครก็ได้ช่วยมาหน่อย ช่วยตักมาหน่อย
จากไงอ่ะ
ฮะหั่นให้มาหน่อย แย่งกันแย่งกัน
อืม
อืมอืม
อ่ะเอาไป
โอ้แบบ
มาแค่นิดเดียวเองเหรอ
พอละ อ๋อกินบ้าง มาให้หยบกินบ้างดูหยบกินอร่อย
คุณยาย
ฮะคุณยายเหรอ
อ่ะ
โอ้ทำไมชิ้นใหญ่จังอ่ะแบ่งกัน
แล้วอุตส่าห์แบ่งให้ <laughs> คุณยายกินไอติม
ฮะมันเป็นยังไง
มันเย็น
มันเย็น
ก็กินสตรอเบอรี่หมดเลยอ่ะ
แบ่งกันทีลูก
เลี่ยง ไม่ทันแล้วให้ดูไว้ว่าเวลาสั่งผลไม้สตรอเบอรี่ของหยก กล้วยด้วย เบอร์รี่ของพี่แล้วกันนะเรากินเบอร์รี่ มันคือเบอร์รี่หรือมันคือองุ่น
อันนี้องุ่น
มันคือบลูเบอร์รี่อ่ะ
ฮะ องุ่นนะลูก
พี่ก็ว่ามันคือองุ่นนะ อือเหรอ
ค่ะ
รสชาติมันองุ่น หน้าตาเหมือนเบอร์รี่
อันนี้
นั่น
อันนี้ไงมันเบอร์รี่
<laughs>
อ๋อเปรี้ยว ไอหวานหวานมันหมดไปแล้ว
อันนี้เปรี้ยว ว้าว
โอ้โหเมื่อกี้กองมันต้องใหญ่ ตอนนี้ไปหมดละ
ตอนแรก
ไม่เหลือละ
หนูกินไปสี่ ป้าอร่อยจริงๆนะเนี่ย
อืม ช่วยไม่ได้ละ
เหลือให้ชิ้นเดียว
ฮะ
เหลือให้อ่ะ
เหรอ จริงๆเดี๋ยวมามาต้องไปชมบรรยากาศข้างบนหน่อยนะ
เรายังไม่ได้ไปเลย
ว่าเป็นยังไง ชมบรรยากาศข้างบนหน่อย อืม ว้ายจะตกไหมจะตกไหม ทางขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบน อืม ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เป๋นจาอี้ เป๋นจาอี้ อ๋อ มีต้นดอกซากุระเลย ต้นดอก อ๋อ ถ้ามากินข้าวข้างบนนี้บรรยากาศจะดีมาก บรรยากาศดีแต๊ๆ หอ โอ้ เปิ้นเอาอันนี้มาทำเป๋น น่าจะเป๋นโคมไฟเนาะ บรรยากาศดีจริงๆ นี่วิวจากมุมสูง มีซากุระน้อยๆ อ๋อ บรรยากาศดี โอ้ โอ้ สัมผัสได้ ก่ำลังหาออก ก่ำลังหาจ้อ อ๋อ นี่เหรอ ก่ำลังหาจ้อเลย สวย สวย ไอ้ตี้เป๋นตุ่มๆ นี่คือก่ำลังหาจะจ้อ ยังบ่ออกดอกเตื้อ สวยขนาดเลย โฟกัสหน่อย อันนี้มันก่ำลังหาจะออกดอกแล้วเนี่ย ก่ำลังหาเบ่งจะบาน สัก 2-3 วันก็ถ้าจะบาน อันนี้บานแล้ว โอ้ เฮาก็จบอันนี้ไว้เต้าอี้นะเจ้า บ๊ายบายเจ้า จบด้วยบรรยากาศของดอกซากุระ จะถ่ายรูปดอกซากุระไปฝาก